เอาครับ นี่คือสกายแลป2เมตร60นะครับ ตัวนี้เป็นลายธงชาติเยอรมันรุ่นใหม่นะครับ แค่เปลี่ยนสีนะครับ ส่วนไซส์อย่างเท่าเดิมนะครับ เปลี่ยนสีเอาสีเหลืองไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็สีดำไว้ด้านบนนะครับ เป็นสีของลายธงชาติเยอรมันนะครับ ตัวนี้ก้านอลูมิเนียมผ้าร่มแท้กันน้ำนะครับ ส่วนตัวข้างบนเป็นลายธงชาติไทยก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ใหญ่มากตัวนี้ใหญ่ใหญ่นะครับ นี่ ดูเอาดูด้านหลังหน่อย นี่เอ้ยดีครับ ด้านหลัง ด้านหลังจะมีห่วงนะครับ ห่วงสำหรับล็อกไม้มี2ห่วงนะครับ ใหญ่นี่ปีกกว้าง2เมตร60นะครับ ตัวนี้ใหญ่มาก ตอนนี้ก็มีอยู่สีละ3ตัวนะครับ สีละ3ตัว ตอนนี้กำลังประกอบอยู่นะครับ นี่ ก้านใช้ก้านอลูมิเนียมนะครับ ดูไม้ค้ำหลังนะครับ นี่คือไม้ค้ำหลัง นี่ ใหญ่มาก กำลังประกอบอยู่นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ มีสีละ3ตัว หมดรอบนี้แล้วคงอีกนานนะครับ กว่าจะได้ลงมือทำอีกที3ตัว4ตัวดูที่ครับ ใหญ่มาก เอาครับ นี่คือสกายแลป2เมตร60นะครับ ตัวนี้เป็นลายธงชาติเยอรมันรุ่นใหม่นะครับ แค่เปลี่ยนสีนะครับ ส่วนไซส์อย่างเท่าเดิมนะครับ เปลี่ยนสีเอาสีเหลืองไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็สีดำไว้ด้านบนนะครับ เป็นสีของลายธงชาติเยอรมันนะครับ ตัวนี้ก้านอลูมิเนียมผ้าร่มแท้กันน้ำนะครับ ส่วนตัวข้างบนเป็นลายธงชาติไทยก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ใหญ่มากตัวนี้